ยินดีต้อนรับสู่ ik AutoReviews ช่องที่ให้รีวิวเครื่องจักรกลหนักและยานยนต์เชิงลึกอย่างตรงไปตรงมา สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ดันดิน โดเซอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี 2025 จาก Caterpillar รุ่น D70 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการก่อสร้างและงานดิน ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด Caterpillar D70 ปี 2025 มาพร้อมการอัปเกรดหลากหลายอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในส่วนของระบบขับเคลื่อน ซึ่งใช้เครื่องยนต์ Cat C 90.3B ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษ Tier 4 Final ให้กำลังสุทธิประมาณ 275 แรงม้ามอบสมดุลที่ลงตัวระหว่างพลังงานและการประหยัดน้ำมัน พร้อมด้วยระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลทำให้สามารถทำงานได้ทั้งในพื้นที่ขรุขระและงานปรับระดับละเอียดได้อย่างแม่นยำ น้ำหนักการทำงานของ D70 อยู่ที่ประมาณ 50,000 ปอนด์ทำให้สามารถผลักดันวัสดุหนักได้โดยไม่เสียการทรงตัวหรือแรงยึดเกาะ รองรับใบมีดหลายรูปแบบเช่นใบมีดตรงใบมีดครึ่งยูและใบมีดยูเต็มรูปแบบซึ่งสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับลักษณะการใช้งานแต่ละประเภทได้ ใบมีดผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงพร้อมการเคลือบที่ช่วยลดการสึกหรอ เพื่อยืดอายุการใช้งานและลดค่าบำรุงรักษา จุดเด่นอีกอย่างของ D70 รุ่นนี้คือห้องโดยสารของผู้ควบคุมที่ถูกออกแบบใหม่ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งมีระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนและสามารถปรับได้หลายระดับ มีระบบปรับอากาศทำงานได้ดีแม้ในสภาพอากาศที่ร้อนหรือเย็นจัด มุมมองจากห้องโดยสารเปิดกว้างพร้อมระบบกล้องรอบทิศทางช่วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างมาก โดยเฉพาะในไซต์งานที่มีเครื่องจักรจำนวนมากทำงานใกล้กัน ด้านเทคโนโลยี D70 ปี 2025 มาพร้อมกับระบบ Cat Grade Control 3D ซึ่งให้ข้อมูลเรียลไทม์เกี่ยวกับระดับดิน ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถตัดดินได้อย่างแม่นยำ ลดจำนวนรอบการทำงานประหยัดเวลาและน้ำมันอีกทั้งยังมีระบบ telematics ที่ช่วยให้ผู้จัดการสามารถติดตามการทำงานของเครื่องจักร ตำแหน่งการใช้เชื้อเพลิง และตารางการบำรุงรักษาผ่านแอป Cat หรือระบบ Vision Link ได้อย่างสะดวก ระบบช่วงล่างของ D70 ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความทนทานและง่ายต่อการบำรุงรักษา มีลูกกลิ้งแทร็กแบบ Heavy Duty เฟืองแยกและชิ้นส่วนแบบโมดูลที่สามารถตรวจสอบและเปลี่ยนได้ง่าย ระบบปรับความตึงของแทร็กทำงานอัตโนมัติ ลดภาระในการดูแลรักษาพื้นที่สัมผัสกับพื้นถูกออกแบบใหม่เพื่อการยึดเกาะที่ดีกว่าในทุกสภาพดิน ไม่ว่าจะเป็นดินนิ่มหินหรือพื้นที่ลาดชัน ในเรื่องสิ่งแวดล้อม Caterpillar ได้ใส่ใจมากยิ่งขึ้นรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีควบคุมการปล่อยมลพิษที่ทันสมัย ตรงตามมาตรฐานสูงสุดทั่วโลกระบบ DEF Diesel Exhaust Fluid ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นเติมบ่อยน้อยลงอีกทั้งยังมีระบบบริหารจัดการการทำงานขณะไม่ได้ใช้งาน ที่ช่วยลดรอบเครื่องยนต์อัตโนมัติ เพื่อประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนาเช่นกัน พร้อมกล้องรอบทิศทางระบบไฟเลดส่องสว่างชัดเจนในตอนกลางคืนห้องโดยสารผ่านการรับรองมาตรฐาน ROPS และมีระบบตรวจจับการนั่งของผู้ควบคุมที่ช่วยให้เครื่องไม่สามารถเริ่มทำงานได้หากผู้ควบคุมยังไม่อยู่ในตำแหน่งอย่างปลอดภัย ระบบไฮดรอลิกใหม่ให้การตอบสนองรวดเร็วขึ้น ปรับใบมีดได้อย่างละเอียดลดความเหนื่อยล้าของผู้ควบคุม และเพิ่มคุณภาพของงานให้เรียบร้อยมากขึ้น รวมถึงมีแพ็กเกจเสริมให้เลือกตามลักษณะงาน เช่นแพ็กเกจป่าไม้ที่เพิ่มระบบป้องกันไฟ และแพ็กเกจสำหรับหลุมฝังกลบที่เพิ่มระบบระบายความร้อนและการป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆ Caterpillar D70 ปี 2025 ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรที่ทรงพลัง แต่ยังเต็มไปด้วยนวัตกรรมที่คิดมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนและให้ความปลอดภัยกับผู้ใช้งานทุกระดับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการก่อสร้าง งานเหมืองงานป่าไม้ หรือโครงการขนาดใหญ่ใด ๆ รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุม หากคุณชื่นชอบการรีวิวที่ละเอียดแบบนี้ และต้องการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องจักรกลหนักและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง ik AutoReviews ไว้ด้วยนะครับ